ฝนตกค่ะ ยังกลับไม่ถึงบ้านเลย เห็นเม็ดฝนไหมคะ เขาบอกคืนนี้จะตกทั้งคืนเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ฝนตก ฝนตก ชุ่มฉ่ำค่ะ ร้อน แดดร้อนมากเลย ตกเฉยเลยอ่ะ ไม่รู้ ไม่มีเค้าเลย มันก็มืดงี้นะคะ นี่ จักรยาน อันนี้นี่ อันนี้คือเสื้อกันฝนนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ค่ะ <laughs> ไม่เปียก อยู่ใต้ต้นไม้ไม่เปียกนะคะ นี่ท่าเรือนะคะ ที่ชายทะเล ที่ทะเล ท่าเรือค่ะ ที่แอร์อีซอยสตาน อีซอยสตาน อีซอยสตานนะคะ คือชื่ออีซอยนะคะ สตานก็คือทะเลนั่นเองค่ะ หยุดแล้วค่ะ กำลังปอแป๊บปอแป๊บ แต่ใกล้ลง ลงเม็ดหนาอยู่ค่ะ ลงเม็ดหนาอยู่นะคะ ไปค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยาน กลับบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ